จากเหตุการณ์ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งจับภาพชายหนุ่มอ้างดีกรีวิศวกรมาตีสนิทผู้เสียหายก่อนที่จะนัดมาเจอกันที่บ้านโดยจับภาพขณะที่เดินเข้ามาหาผู้เสียหายในบ้านเลขที่ 6/65 หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีและผ่านมาอีก 2 วันกล้องวงจรปิดที่หน้าบริษัทจำหน่ายรถยนต์แห่งหนึ่งจับภาพคนร้ายเข้ามาขโมยรถยนต์เก๋งของผู้เสียหายเดินมาเปิดรถเก๋งสีแดงที่จอดอยู่ขับไปอย่างรวดเร็วและผู้เสียหายได้เข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.เมืองชลบุรีเมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมาความคืบหน้าล่าสุดพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรีได้สั่งการเร่งรัดเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามและป้องกันการขโมยรถยนต์เร่งแกะรอยและสืบสวนหาตัวนายอาร์ตจนสามารถติดตามจับกุมตัวได้พร้อมรถเก๋งคันดังกล่าวในเขตอำเภอเมืองชลบุรีต่อมานายทันทิชาหรือแนตตี้สาวประเภท2อายุ30ปีเจ้าของรถได้เดินทางมาดูรถด้วยความดีใจตรวจสอบรถยังอยู่ในสภาพปกติทุกอย่างพร้อมเปิดเผยว่าตนเองนั้นดีใจมากที่ได้รถคืนในเวลาอันรวดเร็วและรถยังอยู่ดีไม่เสียหายทีแรกคิดว่าหมดหวังไม่ได้คืนแล้วได้แต่นั่งร้องไห้จนไม่มีน้ำตาในที่สุดเจ้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้
ดีใจน้องได้รถคืนเนี่ย เมืองชล ช่วยเต็มที่อยู่แล้ว คน วันนี้ต้องขอบคุณตำรวจแล้ว
แล้วค่ะ
จึงต้องขอขอบคุณทางด้านพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับสภ.เมือง
วันนี้พอเห็นแล้วมัน คืน
อยากฝากขอบคุณตำรวจยังไงบ้างครับตำรวจเมือง
ชลบุรีและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องทุกนาย
คือ
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงที่ช่วยกันออกข่าวจนสามารถแกะรอยจับกุมนายอาร์ตและได้รถกลับคืนมาดังกล่าว
มันไวมากครับมันเหตุการณ์มันแทบจะตั้งรับไม่ทันเลยค่ะ คือ พอมันได้ทราบข่าวว่าเขาตามจับเส้นทาง